ลอยกระทง ขั้นแรกต้องหาอะไรรองท้องสักก่อน หลังจากกินพวกอาหารเสร็จแล้วเวลากินน้ำ กินลงไป เยี่ยม หลังจากอิ่มกับอาหารแล้วได้เวลาเล่นประทัด ไปเล่น ก่อนที่จะเล่นประทัดต้องปล่อยโคมลอยซะก่อน หลังจากปล่อยแล้วเราก็ต้องปล่อยมันลอยมันแบบนี้ เฮ้ เมื่อกี้มันไหม้ อันนี้ของจริงเราใช้มันลอย เฮ้ หลังจากปล่อยโคมลอยอะไรเสร็จสิ้นแล้วได้เวลาคลายแม็ก ลุย บรรจุกระสุนลูกต่อไป กูไปละ ต่อไปเดี๋ยวเวลาลอยกระทง ลอยกระทงกัน หลังจาก เล่นประทัดหรือว่าปล่อยโคมลอยเสร็จแล้วถึงเวลาคลายแม็กของจริง ลอยกระทง
ทำไมไปนานจังวะนี่
วันนี้ลงไปทำหาอะไรกันด้านล่างวะ เหี้ยแม่งหนาว
นานทีก็ทำอะไรบ้าๆบ้าง
มึงบ้าเกินดิสัตว์
กูขอโทษ
เยี่ยม เยี่ยมเด็ดพัด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรายการหอเถื่อนของพวกเราครับก็วันนี้เป็นวันลอยกระทงครับวันนี้เราก็จะ ปล่อยโคมครับก็ขออยากจะขอให้รายการนี้ดังเลย
ช่วยกันแชร์ช่วยกันไลค์ด้วยนะครับ รายการของเรา
ไม่วิกฤตกันไม่ เออถือไว้งั้นนะต้า
นั่นแหละ เยี่ยมเยี่ยม
ทีมงานมาเข้ากล้องด้วยกันเร็ว
ทีมงาน ครับ พบเราใน EP 3ครับ
ครับ
เฮ้ยเรื่องน่ากลัวว่ะพบกับเราใน EP 3ครับ EP หน้าครับ จะเจออะไรก็คอยติดตามนะครับ
ครับผมตอนนี้แล้วก็ขอปล่อยโคมก่อนนะครับผม ครับ
ครับ ไป
ปล่อยได้ยังเล่าอีกป่ะ
เอาไว้หนึ่ง
ร้อน ร้อน มานะเราเลย หนึ่ง สองสาม
ปล่อยไม่ได้ปล่อยไม่ได้
ของมาม่าของปล่อยได้แล้วตาเลยปล่อยเลยไป ไป เฮ้ย
ใส่ได้ โอ้ยชนกันแล้ว โอ้สมกับเป็นหอเถื่อนจริงๆโอ้ลอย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 โอ้โหโอ้โห
หาเรื่อง
ไม่ไม่ไม่โอ้ไม่แล้วตายตาย
ตายหาแล้ว
เฮียอัปมงคลชิบหายเลยเฮีย
มันลงมาแล้ว จับอยู่เว้ยไม่เขานะผมไม่ใช่กู
เฮ้ยดูของกู
แล้วไม่ใช่ของข้าแล้วไม่ใช่ของข้า มันตกลงมาแล้ว
มันตกมาแล้วเว้ย โอ้โหไม่ใช่สลิงไม่ใช่สตันมาแล้วล่วงมาแล้ว โดนหัวใครโดนหัวใครโอ้มา
เฮ้ยไปดับ
ส่งกล้องมาไม่ดับ
ไปดับไปรับผิดชอบไปใครอ่ะ
เฮ้ยโคมลอยใครรับผิดชอบเร็ว
ของกูไปแล้ว